40 กว่าปี ว่าสิว่างมือเลยว่าสิบ่ขับ อ้าว
ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผม เข้าสู่ช่องยูทูบทรัพย์ศุภชัยนะครับผม มาแล้วครับ มารับตัวเจ้าแคท G4
<laughs>
ได้เวลาไปจันทร์นะท่านผู้ชม
พ่อ พ่อ โอ้ ยางเสร็จแล้วเพื่อน
ยางคือเอายางอัดแล้วมาใส่
เดี๋ยวพ่อมึงเนี่ย ย้ายรถแม็คโครนี้กู
<laughs>
มึงย้ายแม็คโครนี้ เอาจอมาขุดคุณ
ไป เดี๋ยวเขาจะยังบ่ได้อำลาหมู่
ไปนำบ่นั่น
มีไผไปนำเนี่ย บ่ ไปละกลับเลยนะ เดี๋ยวไป ฮะ เคยไปครั้งหนึ่งเนี่ย พากันไปนอนอยู่ 2 คืน โอ้ย เข็ดเลย
โอ้ย บ่มีดอก ขานี่ไป
<laughs> เทียบจะให้
โอ้ ไปขาปีกันยังเหรอ
ให้ดูเต็มๆ เลยนะท่านผู้ชม ขึ้นเทรลเลอร์มันขึ้นยังไงนะ เราเคยดูแต่ไอ้เป็น 10 ล้อนะ อันนี้เราไปดูเทรลเลอร์นะ สมพรปากอีหลีเนาะ บอกว่าถ้าหยุดเดี๋ยวจะไปนำ หยุดอีหลีเว้ย ญาติเสีย ญาติไผเสียจัก ญาติเฒ่าแก่เสีย โอ้ มองไม่เห็นนะ ท่านผู้ชมมองไม่ชัด โอ้ล็อกไว้แล้วนะ นี่ครับ ทีมงานถือว่ามีของครบครับถ้ามีไม่ครบนี่จะลำบาก แล้วคนที่ขับรถเทรลเลอร์เราต้องรู้จังหวะรถด้วยนะว่า ขึ้นส่ำไหนมันถึงจะวิ่งง่ายวิ่งสะดวกวิ่งสบายครับ ถ้าเอามาขึ้นมาไม่พอดีนี่ หนักรถ แล้วรถวิ่งยากครับ นี่เป็น 6UZ แต่เครื่องเงียบจริงๆ ไปเลยบ่ <laughs> บอถามว่าพักบอ ไปก็ตาดำ ไม่สวยงามครับ เปี้ยะเลย นี่หางขึ้นอัตโนมัตินะ ไม่ใช่ครับ
ไปแต่เช้าเนี่ยว่ะ ได้รถผมอยู่ภาคกรรม
บอให้เทคมั้งของผู้ใหญ่โจเขาขืนเองไงเด้บ่มีกฎ
ไอ้พวกนั้นเติมน้ำมันยัง
ของผู้ใหญ่โจขีบแบตขึ้นเลยปุ๊บ กิ่วไปล่ะ
เอ๊ะเป็นไงนี่ ถึงขึ้นมางาม
มาแล้วครับหจกชมุ่งหาเงินครับผม สวัสดีครับ ครับนี่ก็มาถึงแล้วนะ วงเวียนช้างครับผม นี่เขาชะเมาแกงสุขุมวิท สุขุมวิทนี่มีทุกจังหวัดเลยเนาะ เขาชะเมาอีก 1.5 โลครับผม โอ้ ครับ
เอาที่กูเกือบ90เกือบ7เกือบ80โล เขาจะเมา เห็นบ่
นี่ครับเราก็ ถึงมั่งไม่ถึงมั่งนะ มาแล้วครับ งานยากงานยาก ใกล้จะถึงที่หมาย แล้ว โอ้เอาแต่ที่หลีมาอย่างเดียวนี่ ตรงนี้ S700 ทั้งนั้น ใส่ให้ออมขึ้นบ่ได้เนาะ แม่รถหน่อยเว้ย เดี๋ยวต้องมาซ้อมก่อน <laughs> สันนี่ มันจะไปได้ปะล่ะลูกพี่เฮ้ย ไปบ่ได้ที่ ครับนะครับ
บอกไปไหม
ปัดน้ำฝนนะปัดน้ำฝนนะ
ปัด
อ๋อ ข้ากอเก่าเลยแบบนี้นี่
เงินมาบอกปัดจังหวะ ปัดที่ขั้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับผมวันนี้เราก็ได้มาถึงหน้างานแล้วนะ ด่างสวัสดิภาพเดี๋ยวเราลงเสร็จเราตีรถกลับเลยนะ อยู่นานไม่ได้ ถ้าอยู่นานปุ๊บเดี๋ยวจะไม่ได้กลับ ว่าจะมาเป็นสมัครเป็นเขย สวนทุเรียนแถวนี้นะเขาจะมีให้หรือเปล่า เอาโทรศัพท์อีกตัวกันนะ ขออนุญาตเหยียบทางหน่อยนึงนะครับผมลงแล้วก็ลงไปเลยนะครับผมไม่ได้เหยียบอะไรมากมายนะ เป็นเหตุจำเป็นฉุกเฉินครับเราคงไม่มีล้อยางครับ เราจะเอาล้อยางจากไหนนะ นี่ครับแม็คโครมาตั้งแต่อายุ 18 ปีครับ ก็ถือว่าเป็น ไม่ใช่ว่าเป็นอาจารย์แล้วเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับแต่เขาเรียกผู้เชี่ยวชาญ ก็ระวังของพังนะถ้าลงเร็วๆก็ลงได้ครับ แต่เราต้อง save อุปกรณ์ด้วยครับเดี๋ยวอุปกรณ์จะพังครับ อันไหน save ได้อันไหนเล่นได้อันไหนโชว์ครับผมว่ากันไป